ประตูบานเปิดเดี่ยวนะคะ แต่งลูกฟัก ข้างบนจะเป็นช่องแสงที่แต่งลูกฟักด้วย อันนี้เป็นรูระบายน้ำนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีตัวปิดตรงนี้ค่ะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ อันนี้จุดล็อกนะคะ1จุด 2จุด อันนี้ก็เป็น ตัวรับล็อกค่ะ 3 4 5 จริงๆแล้วจุดล็อกก็แทบจะรอบบาน เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวบานพับใช่ไหมคะ แทบจะรอบบานเลยแหละ แข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากๆ งานเรา พวกตัวขอบก็จะซีลยางแน่นหนาค่ะ งาน เชื่อมนะคะ ตัวเนี้ย ก็คือป้องกันน้ำเข้า 100% เลยนะคะ ป้องกันน้ำเข้าบ้าน 100% เลย ข้างในบานนะคะ ข้างในบานกับวงกบตัวเนี้ย กรอบตัวเนี้ยเราจะเสริมเหล็กทุกชุดค่ะ เพื่อความแข็งแรง ถ้าชุดใหญ่หน่อยเราก็เสริมเพิ่มไปอีกเลย กลอนนะคะ ตัวกลอนล็อกก็คือ สวยงามแวววาวค่ะ สีอย่างนี้เลย ไม่เปลี่ยนสีค่ะ ที่ล็อกนะคะ สับขึ้นแล้วก็หมุนล็อกเนี่ย เวลาปลดล็อกก็ หมุนคลิกนะคะ แล้วก็สับลง ดูภายนอกกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นล็อกกึ่งออโต้ให้นะคะ เวลาเราผลักเข้าอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่เลย เนี่ย งานตัวนี้มีกันชนให้นะคะ เนี่ยเป็นกันชนกับกำแพงตัวนี้ค่ะ บานพับนะคะ รับน้ำหนักได้แข็งแรง งานไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ บานไม่ ย้วยลงแน่นอน ตรงนั้นก็เราจะปิดฝาปิดนะคะ ฝาปิดรูระบายน้ำ ตอนนี้งานยังอยู่ในขั้นตอนทำความสะอาดค่ะยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ปิด กระจก 6 มิลลิเมตรนะคะ ชุดนี้ กุญแจเราก็จะให้ 3 ดอกค่ะ อันนี้เป็นงานแต่งลูกฟักนะคะ ลูกค้าเพิ่มแต่งลูกฟักเข้าไปนะคะ แต่ถ้าไม่แต่งลูกฟักก็จะเป็นกระจกล้วนนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกล้วนก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้าแต่งลูกฟักก็จะเพิ่มค่าแต่งลูกฟักเข้ามาค่ะ แต่ถ้ามีสั่งหลายชุดก็อาจจะเป็นงานแถมได้นะคะ ลองสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เนี่ยระบบล็อกเป็นเกียร์ล็อกรอบบานนะคะ ตัวเนี้ย ตัวนี้คือที่จุดจะไปล็อกกับตัวรับล็อกที่ชี้ให้ดูนะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็มีอีกนะคะ ตรงข้างล่างตรงนี้ก็มีอีกข้างล่างตรงนี้ค่ะ จะเห็นหรือเปล่าเอ่ย ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีนะคะตัวล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะคะดูขนาดบานค่ะ วงกบของเรานะคะวงกบของเราก็เป็นการเชื่อมงานเหมือนกันนะคะตัวเนี้ย รับประกันนะคะน้ำไม่เข้า 100% นะคะ ตัวนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งการเก็บงานอยู่นะคะ ตัวสกรูก็จะมีฝาปิดให้นะคะเนี่ยเพื่อความสวยงามนะคะงานเราละเอียดเรียบร้อยนะคะ นี่คือฝาปิดรูระบายน้ำนะคะตรงเนี้ย ปิดเพื่อความสวยงามนะคะอุปกรณ์เราครบนะคะ ตรงนี้เป็นรูระบายน้ำทำให้น้ำไม่ขังและไม่เข้าบ้านนะคะ ข้างบนก็ ปิดฝาให้แล้วนะคะ โอเค มาดูข้างนอกค่ะ ให้เห็นขนาดบ้านกับฝั่ง นี่ขนาดบ้านนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ